คุณดูรู้ว่าคุณไปเจองานโกงครับ แบบที่พูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะกิดครับ ไม่ว่าจะเป็นฝา ฝาสี ฝาสีสี่เอี่ยวครับ หรือว่าจาน จานสีหกสามครับ อ่า อ่า หรือจานหน้าดำเทเข้าหาจุดนะครับ จานหกสาม หรือฝาสีที่ไม่ ไม่ต้องรินต้องเทครับ อ่า หรือฝาน้ำยารังสีครับ หรือสะกิด อ่า หรือว่าลูกสะกิดนะครับ ถ้าคุณเจอ หรือว่าพวกหลอดน้ำยารังสีครับ ถ้าคุณเจองานพวกนี้นะครับ หรือว่าสะกิดต่างจังหวัดที่เล่นยากๆนะครับ อ่า พี่กำธรก็มีงานตัวใหม่ที่มานำเสนอวันนี้ครับ ถ้าใครดูคลิปของพี่กำธรจะเป็นสตรีมสดนะครับ ก็เอากล่องตัวนี้ไปเลยครับ นี่ครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับเนี่ย อ่า เปิดสวิตช์ตรงนี้ อ่า หมวด หมวด หมวดที่ หมวดที่จะให้เล่นนะครับ ก็จะมีนี่ครับ อันแรกนะครับ คืออันแรกนะครับ ก็จะจับ อ่า คลื่นที่มันยากๆครับ ของต่างจังหวัดครับ อ่า พอหมวดที่สองครับ อ่า นี้ครับ จับน้ำยารังสี จับน้ำยารังสีฝาสีครับ อ่า จานหกสามอย่างเงี้ยครับ อ่า รู้ครับ เครื่องมันจะสั่นครับ เราก็ดูครับ เราก็ไปมองก่อนนะครับว่ามันเล่นงานโกงอะไรครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปจับมันกินมันอีกทีครับ อ่า ส่วนตัวล่างนะครับ ก็จะเป็นจับสะกิดครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า ตัวล่างก็จะเป็นจับสะกิดครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าไปเจองานโกงนะครับ พี่กำธรก็อย่าลืมนะครับ อ่า ของมีจำนวนจำกัดนะครับ บอกไว้ก่อน ถ้าไปเจองานโกงครับ คุณมีโอกาสรวยได้เลยครับ ผมบอกให้ อ่า กล่องจับ แต่ตัวนี้เรียกกล่องจับครับ อ่า จับ จับอะไรมั่งครับ จับอะไรได้มั่ง ก็จับน้ำยารังสีครับ จับฝาสี จับฝาน้ำยารังสีครับ อันนี้มันจะกล่องเดียวจับควบคุมเลยครับ เปิดเครื่องไปครับ อ่า ตัวนี้เป็นสวิตช์ครับ ปิดเปิดครับ เปิดเครื่องไปจะมีสามระบบครับ ระบบอันแรกครับ จับสะกิดต่างจังหวัดครับ อ่า ขึ้นยากๆครับ อ่า บอกให้ครับ ขึ้นนินจาครับ ลงมาข้างล่างครับ ข้างล่างสุดครับ จับสะกิดครับ สะกิดที่จับได้คือสะกิดหน้าเดียวนะครับ อ่า แล้วก็หมวดตรงกลางครับ เลื่อนไปตรงกลางก็จะเป็นจับ อ่า น้ำยารังสีครับ จานสี ฝาสีครับ อ่า เราก็ดูครับ ถ้าเราไปเห็นงานโกงครับ แล้วมันมีความผิดปกติครับ ไม่ว่าจะโฉบ หรือเขย่าระวางเฉยๆครับ แต่ถ้ารีโมทเราดูรู้ครับ เพราะว่าเราเป็นคนขาย หรือจะเป็นทุ่นรีโมทลอยเราก็ดูรู้ครับ เพราะว่า อ่า มันจะอยู่ใต้ถ้วยฝังอยู่ครับ มันต้องมีคนกดครับแถวนั้นนะครับ มองไม่ยากครับ อ่า แล้วลูกมันก็เหมือน เหมือนเป๊ะก็จริงครับ แต่ว่ามันก็มีจุดสังเกตครับ อันนี้เฉพาะคนขายนะครับ เราถึงจะบอกได้ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ถ้าคุณไปเจองานโกงครับ พี่กำธรบอกได้เลยว่ามีโอกาสรวยครับ บอกได้เลย อ่าวันนี้พูดถึงบ่อนการพนันไฮโลนะครับ อ่าบางบ่อนครับก็ไม่โกงนะครับมาบอกให้ครับอ่าบางบ่อนก็ไม่โกงนะครับเพราะว่าบางบ่อนก็เอาจานเนี่ยครับไปล้างกับน้ำร้อนครับยังไงก็ไม่มีงานรีโมทแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าที่ไปดูมานะครับ บ่อนเขาก็จะแจกชิปแจกคูปองครับอ่าทุกที่นะครับ ถ้าที่ไหนไม่แจกครับก็จะไม่มีคนครับเป็นธรรมดาครับเพราะว่าลูกค้าไปก็อ่าลูกค้าก็อยากให้เจ้าของบ่อนมีอะไรโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้า อ่าถ้าที่ไหนไม่มีโปรโมชั่นก็ไม่มีคนไปครับอันนี้คือเรื่องจริงครับ อ่าของทุกบ่อนแต่บ่อนมันก็คนน้อยหน่อยครับพักเนี้ยผมไปดูมาก็จะคนน้อยหน่อย อ่าบ่อนมันมีทุกที่นะครับ บางบ่อนก็มีไปไล่ลูกค้าก็มีนะครับอ่าบอกไว้ก่อนนะครับ บางบ่อนก็ อ่าถามว่าบ่อนไหนดีดีสุดนะครับผมก็จะบอกให้ครับ ไฮโลบ่อนยักษ์ก็จะดีกว่าบ่อนไฮเทคครับเพราะว่าบ่อนยักษ์มันสามารถ ยักษ์แล้วออกตัวได้แต่บ่อนไฮเทคมันไม่สามารถยักษ์ได้คุณต้องเอาเงินไปลงทุนครับแทงถูกถึงจะได้ตังค์แทงผิดก็ต้อง อ่าเสริมกำลังทับเงินไปอีกครับอ่าบอกให้ครับ ถามว่าบ่อนไหนดีบ่อนยักษ์ดีกว่าครับ แต่ถ้าพูดถึงเล่นไปทั้งวันนะครับแทงยาวๆสู้เจ้าไม่ได้ครับ แต่ถ้าแทงปึ๊กปักปึ๊กปักแล้วหนีออกเนี่ยคือได้ครับอ่าถ้าแทงยาวๆบอกเลยครับวันหนึ่งนั่งแทงทั้งวันสู้เจ้าไม่ได้ครับแทงร้อยตาไม่ถูกร้อยตานะครับอ่าวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับตัวนี้ครับถ้าไปเจองานโกงแล้วคุณไปมองออกครับก็มีโอกาสรวยครับเพราะว่าเราก็ไปจับมันอีกทีครับ อ่าจับน้ำยารังสีมันโฉบ จะมือโฉบผ่านฝา หรือไม่โฉบวางเฉยๆแต่ตัวนี้ไปจับครับเปิดมา อ่าสวิตช์มาเลื่อนมาที่สองครับอ่าตัวกลาง มันก็ถ้ามันจับได้ขึ้นมันก็จะสั่นครับถ้ากล่องสั่นปุ๊บนะครับ เราก็ดูมันก่อนครับถ้าเป็นลูกน้ำยารังสีครับมันจะป้ายที่ลูกมันอยู่ที่จะป้ายหกหรือห้าครับอ่า ถ้าด้านหงายขึ้นมาสมมุติมันเป็นลูกหก เครื่องสั่นครับ เครื่องสั่นในกรณีนี้ต้องมีการโฉบฝาด้วยครับแต่ถ้ามีการโฉบฝาก็จะเป็นอีกอย่างนึงคือคือฝาน้ำยารังสีครับที่ไม่เป็นการโฉบถามว่าจับได้ไหมก็จับได้ครับเครื่องตัวนี้จับได้ครับ เอาฝากมาด้วยนะครับเพราะว่าเรา stream สดนะครับเราไม่ได้เคยเราไม่จำเป็นต้องอัดวิดีโอมาครับแล้วคลิปไหนดีแล้วเอามาลงครับเราไม่ทำครับอ่าเพราะเราขายชื่อเสียงของเราครับ ขอขอบคุณครับทุกรายได้นะครับพี่กำธรบอกไว้ตรงนี้นะครับเอาไปให้หมาจรนะครับหนึ่งมีหมาจรครับที่เอาไปให้ครับถ้าดูตาม Facebook ครับผมเป็นคนใจบุญครับบอกไว้เลยครับเรานำรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายอุปกรณ์ของเราครับไปให้น้องหมาจรครับผมขอขอบคุณครับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ไว้วางใจเราเสมอมาครับ และผมก็ขอขอบขอโทษอ่าคนหนึ่งด้วยนะครับที่อยู่ไปรษณีย์ครับต่างจังหวัดครับตอนนี้ส่งของไปตั้งแต่วันที่สี่นะครับ อ่าหากดูอยู่นะครับอ่าแล้ววันนี้ผมก็ไปนี่ครับแต่ว่าของมันอยู่ที่ไปรษณีย์ ต่างจังหวัดไอ้ตัวนั้นนะครับ ผมไม่กล้าพูดออกไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะรู้ว่าคุณเป็นลูกค้าเรา อ่า ผมว่าเอาบัตรประชาชนแล้วไปรับที่ไปรษณีย์ได้เลยครับ เพราะว่าผมส่งไปตั้งวันที่สี่ตั้งต้นทางครับ เพราะว่าของเราอ่ะส่งไปมันมีหลักฐานไปรษณีย์ครับ เป็นสีขาวๆ เดี๋ยวพี่กำธรจะให้ดูครับ อ่า มันมีหลักฐานไปรษณีย์ครับ อ่า เพราะว่าเราส่งไปรษณีย์ไทยครับ จะมีลูกค้าก็จะมีหลักฐานไปรษณีย์ครับ อ่า แป๊บนึงครับ มันอยู่ในโทรศัพท์ อ่า ปิดโทรศัพท์ เดี๋ยวผมเอาเอาไว้ยังไงนะ มันจะมีหลักฐานไปรษณีย์ครับ อ่า เป็นอย่างนี้ครับ จะให้ดูไวๆครับ เพราะว่าเราปิดบังรายชื่อลูกค้าครับ นี่ครับ จะมีหลักฐานไปรษณีย์อย่างเงี้ยครับ อ่า นี่ครับ มีหลักฐานของไปรษณีย์ไทยครับ ประการจัดส่งของเราครับ เรามีหลักฐานไปรษณีย์ไทยชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าไปรษณีย์ส่งของไงก็ชัวร์อยู่แล้วครับ แต่เดี๋ยวนี้มันนานตรงที่ว่าติดเป็นวันหยุดราชการด้วย แล้วผมไม่แน่ใจนะครับ คนส่งไปรษณีย์ต่างจังหวัดนี่ อ่า ได้มาทำงานหรือเปล่าครับ หรือว่าไปรษณีย์นั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ของหลวงมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าไปรษณีย์ไทยก็ส่งกันมานานนะครับ อ่า บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าไปเจองานโกง และเราไปดูออกครับว่ามันเล่นอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นจาน จานหกสาม จานที่เทเข้ามาหาจุดครับ อ่า ถ้าเป็นจานหกสาม มันจะเทเข้าหาจุดครับ อ่า อันนั้นก็เขาเรียกจานหกสามครับ อ่า รู้ถ้ากล่องสัญญาสั่น ถ้าเราเปิดตัวนี้ก็จูนกันมานะครับ ถ้ามันสั่นปุ๊บ เราก็รู้แล้วครับเป็นจานหกสาม แต่ถ้ามัน แต่เราเราต้องช่างสังเกตครับ ดูหน้าม้ามันครับ ถ้าเป็นฝาสีสี่เอี่ยว มันก็จะ ถ้าคนฉลาดมันก็จะโต๊ะต่ำเอี่ยวเต็งสี่ครับ อ่า เพราะว่าถ้าเต็งสี่ เต็งเอี่ยวเต็งสี่ มันไม่โล้นก็จริงครับ แต่ว่ามันโอกาสเจ้ากับยก อ่า ถ้าต่ำเอี่ยวอะโอกาสเอี่ยวมันมีโอกาสต่ำมากกว่า อ่า แล้วก็ถ้าเป็นฝาสีสี่เอี่ยวครับ อ่า เวลามันรู้ว่าสี่กับเอี่ยวไม่มาครับ แล้วมันเต็งสอง เต็งสาม เต็งห้า เต็งหกไว้ตัวเท่ากันครับ ก็อย่าไปยักครับ เพราะว่าไฮโลถ้าไม่มีสี่กับเอี่ยวครับปุ๊บ เป็นสอง เป็นสาม เป็นหก เป็นห้า ถ้ามันแทงสี่ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวละเท่ากัน เมื่อไหร่แล้ว แล้วคุณไปยักครับ ล้อมสี่ครับ คุณเสร็จแน่ครับ เรียบร้อยครับ ไงก็เสียตังค์ครับ อ่า บอกไว้ก่อนเลยนะครับ อ่า แต่มันมีหลายวิธีครับ ผมก็ไม่กล้าพูดออกไปทางนี้ครับ เดี๋ยวกลัวเจ้ามือจะไหวตัวทัน อ่า บอกไว้ก่อนนะครับ เราก็ขายอุปกรณ์ครับ ก็ยืนข้างเคียงข้างเจ้ามือนะครับ อ่า บอกไว้ก่อนนะครับ แต่เราก็ไปดูมานะครับ มันก็มีหลายที่ครับ ตั้งแต่บางที่ก็ไปรู้จักกับ อ่า คนคุมมั่งครับ รู้จักกับเจ้าของบ่อนมั่งครับ อ่า อ่า หรือรู้จักกับคนที่เคยซื้ออุปกรณ์เราครับ ที่ว่าไปคุมบ่อนหรืออะไรครับ เราก็มีพวกมีฝูงครับ แต่ว่าเราก็ไม่เปิดเผยนะครับ ว่าที่ไหนมีมั่ง อ่า เพราะผมก็เป็นคนปิดอยู่แล้วครับ ถามว่ามีไหมมี อ่าวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับงานอีกหนึ่งตัวครับ ถูกรายได้ครับผมกำธรสีเหลือง ขอขอบพระคุณมากครับอ่า ขอให้ครอบครัวท่านนะครับ อ่ามีความสุขความเจริญครับ ไม่เจ็บไม่จนครับ อ่า แล้วก็จะถึงปีใหม่นะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ อ่า วันนี้ผมไปแล้วครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกยอดจัดจำหน่ายครับที่มีไว้ใจเราเสมอมาครับ เราคนมีหนวดนะครับ ไม่เคยแพนหน้าครับ เพราะว่ามันยก สองพันยี่สิบ แล้วครับ มันไม่มีการแพนหน้าแล้วครับ เราไม่ใช่วิชาชีพครับ บอกไว้ก่อนครับ เราขายชื่อเสียงของเราครับ อะไรไม่ชัวร์เราไม่ขายครับ พี่กำธรอะไรไม่ชัวร์เราไม่ขาย เพราะว่าจะเสียชื่อเสียงของเรานะครับ อ่า อะไรชัวร์เราขายครับ อะไรชัวร์เราขายแน่นอนครับ วันนี้ไปแล้วครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า ถ้าแทงไฮโลนะครับ ผมจะบอกให้ครับ อ่า ควรจะ หนึ่ง ควรจะมีวินัยในการแทงครับ อ่า กั๊กต่ำห้าหรือต่ำหกเนี่ยมันกินยากครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นบอลใจเจ็ดต่อคุณไปแทงล้อม แบบหน้าดำที่ผมเคยบอกไป อ่า หน้าดำมีอะไรมั่ง วงในก็จะมีสองสามหกห้า วงนอกก็มีห้าสองห้าสามหกสองหกสามครับ เป็นวงนอก แต่ถ้ามันออกออกหน้าดำมา มันไม่เบิ้ล มันเป็นหกหกสี่ ดำจริงแต่มันเป็นดำเบิ้ลตัวมันเอง ก็จะเสียตังค์ได้ครับ ส่วนมากมีวินัยแทงกว้างๆไว้ครับ แทงต่ำต้นหกสูง กักต่ำห้า กักต่ำหกเงี้ยครับ อาจจะดีกว่าครับ เจ้ามือจะกินยากหน่อยครับ บ่อนเขาแข่งกันนะครับ ตอนนี้ครับ อ่า วันนี้ผมไปนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า ขอฝากตัวนี้ไว้ ด้วยนะครับ อ่า อันนี้เปิดเครื่องครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ สามระบบครับ ก็ไว้จับงานที่ผมบอกนะครับ ถามว่าจับอะไรได้มั่ง ฟังดีๆนะครับ จับอะไรได้มั่งครับ อ่านเปิดสวิตช์ไปตัวแรกครับ จับคลื่นของ อ่า อ่า คลื่นของนครปฐมแล้วกันนะครับ อ่า ยากๆอ่ะ และอันที่สองครับ จับ อ่า หลอดน้ำยารังสีครับ ฝาน้ำยารังสี จานสี ฝาสี จานดับ อ่า จานหกสามปะวุ้นจิ้น เทเข้าหาจุดครับ แล้วก็จับ เลื่อนมาสวิตช์สุดท้ายนะครับ จับสกิดครับ หน้าเดียวครับ อ่า ทั้งหทั้งขาวมีหาง อ่า ขาว ขาวมีหางก็จับได้นะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมว่าไปนะครับ วันนี้ไม่พูดนานนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกยอดติดตามนะครับ ทุกรายได้เราไปเป็นส่วนหนึ่งให้น้องหมาจอนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ทุกรายได้ครับ วันนี้ไปแล้วครับ หรือใครจะสนใจทุ่นรีโมทลอยเราก็มีนะครับ อ่า แต่ว่า งานโกงก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเขาจับได้ครับ คุณก็อาจจะเจ็บตัวได้ครับ อ่า ฝากบอกไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย